ขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้ออกไปจากชีวิตเรียกสิ่งมหามงคลให้เข้ามาสู่ชีวิตนำไปร้อยใส่สร้อยคอหรือสร้อยข้อมือหรือใส่สร้อยประคำสวดมนต์สวมใส่เมล็ดน้ำตาพระศิวะกันได้ทุกเพศทุกวัย พระยมราชได้มีบัญชาต่อบริวารทูตของพระองค์ว่า มนุษย์ผู้ใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะแม้เพียงเมล็ดเดียวไว้บนศีรษะแล้วมีการเขียนตรีปุณธรไว้บนหน้าผากและมีการท่องสวดมนต์ห้าพยางค์แล้วจะต้องทำความเคารพต่อเขาทันทีเขาเหล่านี้เป็นบริวารแห่งพระศิวะเทพไม่จับกุมหรือทรมานแต่อย่างใดตราบนานเท่านานที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะมนุษย์ผู้นั้นจะมีจิตวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่โปรดปรานแห่งเทพเจ้าทั้งห้าพระองค์และเป็นที่ชอบพอรักใคร่ของเทพทั้งมวลด้วย บุคคลใดที่สวมใส่เมล็ดรุทรักษะจะเป็นที่เมตตาของพระศิวะเทพชีวิตจะบังเกิดความผาสุกร่ำรวยเป็นอิสระจากบาปทั้งปวงและคนผู้ได้สวดมนต์ห้าพยางค์ด้วยแล้วนับว่าได้ปฏิบัติอย่างเสร็จสมบูรณ์แห่งโยคะและนับว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง แต่วันนี้ข่าวดีสำหรับญาติธรรมแฟนคลับของรายการ Tarot on TV ของดร.ไมล์สามารถติดต่อขอบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จนี้ได้แล้ว เมล็ดน้ำตาพระศิวะของแท้จากประเทศอินเดียอาจารย์ดร.ไมล์ท่านได้นำน้ำตาพระศิวะจากประเทศอินเดีย ไปประกอบพิธีกรรมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดียและพร้อมนำกลับมาให้กับญาติธรรมแฟนๆรายการได้เช่าบูชากันแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบูชาเพียงเมล็ดละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นราคานี้รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศแล้วของแท้จะต้องมีสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.ไมล์เท่านั้นสนใจบูชาเป็นเจ้าของเมล็ดน้ำตาพระศิวะโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม
एकानन चतुरानन पंचानन राजे। हंसासन गरुडासन वृषवाहन।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा।
सिंदूर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को, चोंदिल लाल विराजे सुत गौरी हर को। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
โอมนมชิวะนมัสกะ สวัสดีนะครับบรรดาญาติธรรมที่ติดตามรับชมรายการ As Seen on Tarot ที วี อยู่ที่หน้าจอทีวีกันเป็นประจำทุกคืนวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เจ็ด วัน เจ็ด คืน เราไม่มีวันหยุดราชการนะครับสำหรับรายการโหราศาสตร์พยากรณ์บำบัดหนึ่งเดียวในประเทศไทยกับศาสตร์ของไพ่ยิปซีสัมผัสญาณจิตขั้นสูงหนึ่งเดียวกับกูรู Tarot มันตราด็อกเตอร์ไมล์ตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่ที่นี่นะครับเราทักทายกันปิดท้ายในค่ำคืนวันเสาร์ต้อนรับเช้าตรู่วันอาทิตย์ วันนี้หลายท่านมีโปรแกรมที่จะเดินทางไปทำบุญนะครับแล้วก็ใกล้จะถึงวันที่เราพรุ่งนี้เป็นวันที่บางท่านออกเจ นะครับมื้อแรกก็คือยังทานเจอยู่เป็นมื้อสุดท้ายและหลังจากมื้อเที่ยงไปก็จะออกเจนะครับบางท่านก็ ออกตั้งแต่วันนี้บางท่านก็ออกพรุ่งนี้และบางท่านก็ถือฤกษ์เป็นวันจันทร์นะครับก็แล้วแต่ธรรมเนียมแล้วแต่การปฏิบัติมาแต่ละปีของแต่ละท่าน ให้รู้ไว้ว่าถึงเทศกาลทานเจทุกปีนะครับก็จะมีญาติธรรมหลากหลายที่ทานได้บ้างบางคนทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนทาน ห้าสิบ ห้าสิบ บางคนทานเป็นบางมื้อแต่จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณได้ทานเจก็คือเราได้นะครับ เพิ่มบารมีให้ตัวเองของเรา นะครับใครทานคนนั้นก็ได้นะครับใครปฏิบัติคนนั้นก็ได้แต่เวลาที่เราปฏิบัติมาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเราแบ่งบุญให้กับนะครับคนอื่นๆนั้นบุญก็จะทวีคูณเพิ่มขึ้น ดร.ไมล์ได้เคยบรรยายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบุญเรื่องของนะครับบาปค่อนข้างจะเยอะ บุญนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก มีนักวิทยาศาสตร์นะครับชาวต่างประเทศหลายคนศึกษาว่า นะครับแนวความเชื่อของพุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของผลบุญผลกรรมเป็นอย่างไร ผลบุญนั้นช่วยในเรื่องของ ร่างกายผลบุญนั้นสะท้อนมาในด้านของวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร บางท่านถึงกับว่าเมื่อศึกษาผลบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงกับตกใจใน ผลของการได้ทำบุญ ซึ่งมันตอบสนองกับปฏิกิริยาทางร่างกายทางเคมีในร่างกายของมนุษย์เราทุกครั้งที่เราทำบุญทุกครั้งที่เราได้อธิษฐานจิตทุกครั้งที่เราได้แผ่เมตตา สารต่างๆในร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับต่อมต่างๆจะเปลี่ยนแปลงจะมีสารบางตัวนะครับในร่างกายหลั่งออกมาทำให้เรานั้นมีความสุขอิ่มเอิบหัวใจและสังเกตว่ามันโชว์ไปที่ใบหน้าของเรา แล้วมันก็พัฒนาการไปถึงขั้นทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย ผู้ที่มีความเครียด ทำแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีทำแต่เรื่องให้คนอื่นเดือดร้อนมีความเครียดสะสมอยู่ในตัวเองเท่ากับเป็นการสร้างเซลล์มะเร็ง นะครับ เป็นการส่งเสริมให้เซลล์มะเร็งนั้นทำลาย นะครับเม็ดเลือดขาว มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทำให้ท่านนั้นเจ็บป่วยได้ง่ายบางท่านนั้นนะครับตอนนี้ผมได้ไปอ่านนะครับเรื่องของ ผลของการสำรวจความเครียดคนที่เป็นความเครียดเยอะๆเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งสูง นะครับเพราะฉะนั้นดูรายการของดร.ไมล์แล้วถ้ามีความเครียดพยายามปล่อยความเครียดให้ออกไปจากร่างกายของเรายิ้มรับสิ่งที่ดี ดร.ไมล์พูดเสมอว่าเช้ายังมีวันใหม่ ทันทีที่เราตื่นเช้าเห็นแสงทองของพระอาทิตย์นั่นหมายถึงเราเริ่มต้นชีวิตได้ใหม่ แม้ชีวิตที่ผ่านมาในวันวาน ในชั่วโมงที่แล้วเรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราหลายอย่างมันไม่เป็นไปตามความคาดหวังไม่เป็นไปตามความคาดหมาย มันมีแต่เรื่องแย่ๆแย่ๆมันทำให้เราท้อท้อท้อผิดหวังผิดหวังผิดหวังแต่ต่อไปนี้นะครับจำไว้ว่าดร.ไมล์บอกว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้ ถ้าเราเหลียวกลับไปมองดูชั่วโมงที่แล้ววันที่แล้วเรารู้สึกว่าเราผิดหวัง วันหน้าวันข้างหน้ายังมีให้เราได้มีความหวังต่อ ชีวิตเรายังไม่สิ้นดิ้นรนกันต่อไปดร.ไมล์ให้กำลังใจทุกคนที่กำลังประสบปัญหาชีวิตอยู่ในขณะนี้ เรามาร่วมกันสแกนชีวิต การงาน การเงิน การเรียน ความรักและครอบครัวกันทุกเช้าของวันใหม่ รายการโหราศาสตร์พยากรณ์สดๆหน้าจอทีวี การสัมผัสญาณจิตนะครับ ขั้นสูงกับไพ่ยิปซีกันนะครับ ตอนนี้มีญาติธรรมรอสายอยู่ที่ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า เราไปดูซิว่าเป็นญาติธรรมจากจังหวัดไหนเอ่ย นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เป็นสายแรกเลยสำหรับคุณอำนาจนะ
ครับผม
คุณอำนาจจากชลบุรีฝนตกไหมครับวันนี้
ได้ครับฝนตกครับอาจารย์ครับ
นะแต่ว่าภาพและเสียงยังคงได้รับชัดอยู่
ครับ
ครับคุณ
อาจารย์ผมเคยส่งข้อความไปหาอาจารย์ว่าให้อาจารย์ช่วยด้วยครับอาจารย์จำได้ไหมครับ
อ๋อจำได้ครับจำได้ที่